สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพจสำหรับUNHCR นะคะ หญิงนะคะ วันนี้ก็ อย่างที่ทุกคนได้เห็นในข่าวนะคะ เราเลยมีการไลฟ์อย่างเร่งด่วนเนื่องจากมีสถานการณ์ฉุกเฉินจากเหตุแผ่นดินไหวนะคะ ที่ ภาคตะวันออกเฉียงใต้ของ ตุรกีนะคะ หรือว่าช่วงแล้วก็กระทบไปถึงภาคตอนเหนือของซีเรียด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่หญิงได้เคยลงพื้นที่ที่เมืองกาเซียนเทปนะคะ ก็วันนี้เรามี breaking news ในการที่จะคุยถึงเรื่องนี้กันหญิงว่าทุกคนก็มีความเป็นห่วงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงผู้ลี้ภัยด้วยนะคะ เพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ มีค่ายผู้ลี้ภัยรวมถึงผู้ลี้ภัยที่อยู่ในเขตเมือง หรือว่าแล้วก็มีผู้ลี้ภัยที่ผู้พลัดถิ่นในประเทศตัวเองที่อยู่ในซีเรียด้วยนะคะ วันนี้หญิงก็ได้ แขกรับเชิญที่เป็นผู้คนสำคัญมากๆของเรานะคะ ก็คือพี่จินะคะ ผู้อำนวยการแผนกส่งเสริมความร่วมมือภาคเอกชนของ UNHCR นะคะ ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์แล้วก็อัปเดตการช่วยเหลือของ UNHCR แล้วก็การทำงานในพื้นที่ของเราตอนนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวขอเชิญ พี่จินะคะ สวัสดีค่ะพี่จิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของ UNHCR Thailand นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเหตุการณ์สำคัญ แล้วก็เหตุการณ์ฉุกเฉินด้วยนะคะ
ค่ะ พี่จีอยากให้พี่จีเล่าเนื่องจากเป็นแบบข่าวจริงๆมันเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยนะคะ อยากให้พี่จีเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานบ้าง แล้วก็สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เมื่อกี้ทุกๆคนได้เห็นตัววิดีโอแล้วนะคะ นั่นเป็นความเสียหาย ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่เกิดขึ้นจาก แผ่นดินไหวที่มีขนาดใหญ่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ 7.7 ริกเตอร์ ซึ่งถ้าลึกลงไปในพื้นดินเนี่ยคือถึง 18 กิโลเมตรด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นก็ยังมี after shock อีกด้วยนะคะ ในความเสียหายล่าสุดนะคะ ตัวเลขเนี่ยยังคงเดินอยู่เรื่อยๆเลย ในตอนนี้เท่าที่เราทราบมีผู้คนที่ต้องเสียชีวิตสูงถึง 4,000 กว่าคนด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยเราต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยกับครอบครัวแล้วก็กับผู้คนที่สูญเสียบุคคลที่เขารักนะคะ ในตอนนี้เนี่ย ที่ทาง หญิงได้ ที่ทางหญิงได้แจ้งไปเกี่ยวกับ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศตุรเคียแล้วก็ทางตอนเหนือของซีเรียซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนนะคะตรงนี้ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยมีทั้งผู้ลี้ภัยแล้วก็มีทั้งประชาชนชาวตุรเคียที่ได้ให้พื้นที่พักพิงแล้วก็ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวซีเรียมาเป็นเวลายาวนานแล้วเพราะว่าทุกๆท่านอาจจะพอรับรู้ว่าประเทศซีเรียเองเนี่ยได้ตกอยู่ในสถานะที่เป็นผู้ลี้ภัยอยู่ตั้งแต่ 12 ปีที่ผ่านมานะคะในปัจจุบันเนี่ยทางผู้ลี้ภัยก็แทบจะมีชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นด้วย ภาวะทางธรรมชาติที่เกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยทำให้เขาแทบไม่เหลืออะไรเลยนะคะตอนนี้ UNHCR อยู่ในพื้นที่เราอยู่มาตลอดในช่วงระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่จีเพราะพี่จีพูดถึงแบบสถานการณ์ซีเรียจริงๆเราคนไทยเราอ่ะแบบได้ยินสถานการณ์นี้มาเยอะมากนะคะแล้วก็หญิงว่าในพอเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยแค่ไม่ต้องเป็นสถานการณ์ของสงครามซีเรียหญิงว่ามันก็หนักหนามากๆอย่างที่พี่จีบอกว่าแบบโอ้ถ้าเราพูดเป็นแมกนิจูดเราคงคิดภาพไม่ออกแต่พอมันเฮ้ยมันลึกลงไปถึง18กิโล มันมหาศาลมากหญิงเห็นภาพ ที่แบบทั้งตึกเนี่ยหล่นลงมาแบบถล่มลงมาภายในแบบแค่เสี้ยวไม่กี่วินาทีนะคะแล้วก็ เห็นความเสียหายอยากให้พี่จีเล่าถึง การทำงานในพื้นที่ที่ ว่ามันเข้าถึงยากลำบากอย่างไรและพอเป็นพื้นที่ที่มันอยู่ในชายแดนแล้วเนี่ยค่ะมันเปราะบางมากแค่ไหนอะค่ะ
ตอนนี้ในประเทศซีเรียเองนะคะจริงๆแล้ว UNHCR มีสำนักงานอยู่ที่เมืองดามัสกัสอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้เรากำลัง นำสิ่งของที่เป็นสิ่งแรกเลยก็คือเพื่อรักษาชีวิตของผู้ประสบภัยก่อนนะคะเราก็เร่งดำเนินการที่จะเข้ามาในทุกๆเมืองของซีเรียเท่าที่เรามีอยู่ในแง่ของสถานการณ์ผู้ลี้ภัยชาวซีเรียเนี่ยได้ หนีเพื่อรักษาชีวิตจากสงครามความขัดแย้งเนี่ยออกมาในประเทศเพื่อนบ้าน 5.4 ล้านคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่อียิปต์อิรักจอร์แดนเลบานอนแล้วก็แน่นอนว่าตุรเคียซึ่งทางตุรเคียเองรับผู้ลี้ภัยเป็นจำนวนที่สูงที่สุดนะคะชาวซีเรียนั่นคือ4ล้านคนและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีผู้พลัดถิ่นที่ยังอยู่ภายในประเทศของซีเรียเองถึง 6.9 ล้านคน นี่คือไม่ใช่อยู่ในภาวะนี้เป็นแค่ปีหรือ2ปีแต่คือเราพูดถึงทศวรรษคือเป็นกว่า10ปีคือเป็น12ปีก็ว่าได้นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้น ใน พื้นที่ต่างๆในซีเรียเองต้อง ยอมรับว่าในประเทศ เป็นการเข้าถึงเพื่อที่จะส่งมอบความช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ว่าโชคดีที่ UNHCR อยู่ในประเทศซีเรียอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังส่ง เราเรียกว่า relief item นั่นก็คือสิ่งของสำหรับในการช่วยเหลือสิ่งของในการที่จะช่วยชีวิตนะคะ เพื่อเข้าไปสู่อเลปโปแล้วก็ในเมือง3เมืองหลักๆประมาณ 30,000 ชิ้นเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งอเลปโป ฮอมส์ แล้วก็ทาทูสนะคะ ซึ่งตอนนี้เราส่งเข้าไปแล้ว แล้วก็ สิ่งของเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเต็นท์แล้วก็เป็น ผืนผ้าพลาสติกและผ้าห่ม เพราะในขณะนี้นะคะที่ประเทศตุรกีแล้วก็ซีเรียเองอยู่ในภาวะที่หนาวมากๆ เพราะฉะนั้นเมื่อ มีเหตุเกี่ยวกับการประสบภัยเนี่ยเราต้องช่วยชีวิตแล้วเราต้องสำหรับคนที่เป็นผู้ประสบภัยเราจะต้องรักษาชีวิตของเขาให้เร็วที่สุดค่ะ
เห็นภาพเลยค่ะพี่จียังคิดถึงตอนที่แบบปี 2017 ที่หญิงได้ลงพื้นที่นะคะต้องบอกว่า เกษียณเทปแล้วก็ชายแดนเนี่ยจะเป็นเมืองเก่าเป็นเมือง ที่เป็นแบบบ้านตึกเก่าที่มีอายุแบบโหเป็นพันพันปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเกิดข่าวเนี่ยเราคิดภาพได้เลยว่าเขาเปราะบางมากมันไม่เหมือนตึกที่แบบโอ้เพิ่งสร้างเหล็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ย มันสามารถที่จะถล่มมาได้ง่ายมากเพราะว่าตึกแต่ละตึกของเขามีอายุเป็นยาวนานเป็นพันปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่พูดถึงแบบพื้นที่ที่ เป็นที่เปราะบางที่ไม่ใช่ตึกด้วยนะคะทำให้แบบ บุคคลหรือว่าเด็กหรือครอบครัวเนี่ยเปราะบางมากกว่าเดิมอีกและอย่างที่พี่จิพูดแบบเห็นภาพเลยว่าทำไมเราต้องส่งเต็นท์ก่อนทำไมเราต้องส่งแบบ พลาสติกชีตก่อนหรือว่าพลาสติกอเนกประสงค์ซึ่งมันแปรเปลี่ยนเป็นห้องน้ำเป็นกันหนาวเป็นทุกอย่างให้กับความคุ้มครองกับเด็กกับผู้หญิงได้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงแบบผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าพอแผ่นดินไหวเนี่ยบ้านทุกบ้านเนี่ยถล่มทลาย คนที่เสียชีวิตเราแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมากๆรวมถึงคนที่ยังรอดชีวิตเนี่ยหญิงว่าเขาอยู่ในขั้นเปราะบางอย่างที่สุดเพราะมันคือโศกนาฏกรรมแล้วก็ต้องบอกว่า funding ของ UNHCR ก็มีน้อยมากจริงๆค่ะอยากให้พี่จิพูดถึงงบประมาณที่เรามีก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้แล้วก็มีเหตุการณ์นี้เพิ่มเข้าไปอีกว่าเราต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนมากแค่ไหนค่ะ
ตอนนี้เราต้องมีความหวังนะคะ อยากให้มีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ให้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ เราไม่อยากเห็นภาพที่เป็นภาพของการสูญเสียอีกแล้วนะคะ UNHCR ในประเทศซีเรียเองนะคะ เราจริงๆช่วยเหลือ การช่วยเหลือผู้ลี้ภัยกำลังจะอยู่ในลักษณะที่ทรงตัวยกตัวอย่างเช่นเรามีการมอบเป็นเงินสำรองเลี้ยงชีพให้กับเขานะคะเราเรียกว่า cash based assistance ที่เรามอบให้กับผู้ลี้ภัยเพราะว่าเมื่อสถานการณ์ที่เขาตกอยู่ในภาวะที่เป็น10ปีเนี่ยเขาต้องการเป็นเงินที่เขานำไปใช้จ่ายเพื่อความจำเป็นในการดำรงชีวิตเบื้องต้นของเขาเองนะคะแน่นอนเรื่องการให้ความคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือผู้สูงอายุนะคะเป็นกลุ่มที่เปราะบางเราจะให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษรวมถึงคนที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักพิงหรือว่าอุปกรณ์ในการที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะตรงนี้เนี่ย UNHCR ให้ความช่วยเหลือกับเขามาโดยตลอดแล้วก็ในทางตุรกีเองนะคะแน่นอนว่าเป็นประเทศที่ให้ที่พักพิงกับผู้ลี้ภัยเพราะฉะนั้นเราจะมีโปรแกรมอันนึงที่เราเรียกว่า inclusion คือการที่จะให้ผู้ลี้ภัยรวบรวมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมของประเทศที่เขาลี้ภัยนั่นก็คือตุรกีไม่ว่าเด็กสามารถจะไปโรงเรียนได้หรือว่าการแบ่งปัน การรักษาพยาบาลที่สามารถที่จะใช้ด้วยกันได้ในประชากรของ ทั้งประชากรตุรกีเองแล้วก็ประชากรผู้ลี้ภัยนะคะ ส่วนเรื่อง อื่นๆเช่นเรื่องการที่จะเดินทางกลับโดยสมัครใจถ้าสามารถที่เราจะพิสูจน์ได้ว่าการเดินทางของเขาจะกลับไปในที่ที่ปลอดภัยเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้แล้วก็อย่างที่แจ้งว่าเขาอยู่ในภาวะลี้ภัยมาเป็น10ปีเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือให้เขาได้พึ่งพาตัวเองเพราะฉะนั้นเรื่องอาชีพเรื่องการฝึกอบรมอะไรต่างๆเนี่ยกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีกำลังจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้แต่ด้วยเหตุการณ์นี้ค่ะก็ทำให้เราต้องกลับไป เรียกว่าถอยหลังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรสิ่งที่สำคัญก็คือ UNHCR อยู่ตรงนั้นแล้วแล้วทุกๆคนสามารถที่จะช่วยเขาได้ตอนนี้ด้วยงบประมาณของเรานะคะเรายังต้องการงบประมาณอีก10ล้านเหรียญนะคะสำหรับในการที่จะแจกจ่าย สิ่งของสำคัญโดยเฉพาะการช่วยเหลือใน ฤดูหนาวตรงนี้นะคะซึ่ง นอกจากในประเทศไทยเองแล้วเราก็ประกาศไปทั่วโลกเลยก็อยากให้ แฟนคลับของ UNHCR ได้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจในระดับโลกนะคะเราไม่จำเป็นต้อง เรามีแค่ไหนหรือเราสามารถแบ่งปันได้เท่าไหร่ก็คือเราจะนำไปรวมกันแล้วเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยสามารถช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนได้เยอะมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณพี่จิมากเลยค่ะ ก็ อันนี้กำลังอ่านคอมเมนต์จาก ท่านผู้ฟังผู้ชมจากทางบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆที่ในช่วงเวลานี้ก็ยังอยู่กับ UNHCR นะคะ ก็สวัสดีคุณสุพัฒน์นะคะ แล้วก็คุณณัฐนาลี แล้วก็คุณพีรทัศน์นะคะ ใช่ค่ะน่าหดหู่มากๆค่ะ แต่ว่าอย่างที่พี่จิบอกนะคะ เรายังต้องมีความหวังแล้วก็ จำนวนผู้เสียชีวิตเราตกใจมากๆ พอแค่ข้ามคืนเนี่ยเราได้รับการ ได้รับอัปเดตข่าวเนี่ยจากเมื่อวานเนี่ยหลักยังอยู่ที่ตอนแรกหญิงต้องบอกเลยว่าหญิงอ่านเสร็จ 1,200 แป๊บหนึ่ง 2,600 เมื่อกี้ 4,300 หญิงว่าตอนนี้ก็จำนวน มันพุ่งสูงขึ้นแล้วก็ความต้องการการช่วยเหลือก็มากขึ้นมากขึ้นนะคะก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะสามารถบริจาคกับร่วมกับ UNHCR ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้สำคัญมากจริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เหตุการณ์แผ่นดินไหวรวมถึงภัยหนาวที่เขาต้องเจอด้วยนะคะบ้านทั้งแผ่นดินไหวทั้งบ้านที่ไม่มีอีกแล้วรวมถึงการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยแล้วก็ประชาชนของตุรกีในพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัตินี้ด้วยนะคะก็สามารถบริจาคได้กับ UNHCR นะคะมาที่ทางแบงก์เขาก็ได้นะคะก็ทาง SCB นะคะเลขที่004นะคะ2258596นะคะชื่อบัญชีก็เป็น UNHCR Special Account นะคะหรือว่าทางเว็บไซต์ก็สามารถ search unhcr.org/th ได้เลยนะคะก็สามารถจะบริจาคได้ช่วยพวกเขาได้ทันทีนะคะตอนนี้ UNHCR ทำงานตลอดเวลาในพื้นที่แล้วก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วสามารถจะช่วยมอบความช่วยเหลือได้ทันทีนะคะก็อยากให้ทุกคนร่วมช่วยเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินระดับโลกตอนนี้ด้วยกันนะคะหญิงเชื่อว่าทุกคนทำได้แล้วก็ UNHCR จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะยังไงเดี๋ยวยังไงฝากติดตามกันแล้วก็เราจะอัปเดตการทำงานแล้วก็การบริจาคให้ทุกคนทราบอย่างเรื่อยๆนะคะหรือว่าใครมีคำถามที่อยากจะถามเพิ่มเติมก็สามารถ พิมพ์เข้ามาได้เช่นกันสวัสดีค่ะคุณชิดนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณชิดเช่นกันนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมตอนนี้หญิงว่าก็ ช่วง breaking news ที่เรามาอัปเดตสั้นๆก็จะต้องลาวันนี้กับทุกคนไปก่อนนะคะยังไงเดี๋ยวอัปเดตยังไงเดี๋ยวหญิงมาแจ้งให้ทราบทีเราจะมีอัปเดตเรื่อยๆกับสถานการณ์ฉุกเฉินนี้นะคะตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนอยากทราบเห็นภาพเพิ่มเติมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ UNHCR ได้นะคะหรือโซเชียลมีเดียของทุกช่องของ UNHCR นะคะขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะคะ
อยากฝากทุกคนช่วยกันแชร์เกี่ยวกับไลฟ์นี้แล้วก็สามารถแชร์ตัวการช่วยเหลือของเราได้นะคะแล้วก็อยากจะทักทายทุกๆคนนะคะคุณพีรทัศน์ คุณณัฐนารีคุณสุพัฒน์นะคะสวัสดีทุกคนคุณชิดโกนะคะที่ขอบคุณเราเราก็ขอบคุณทุกๆคนที่ร่วม รับฟังเราในวันนี้แล้วก็วันนี้เป็นแค่วันแรกของเหตุแผ่นดินไหวยังคงมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องอัปเดตกับทุกๆคนเพิ่มขึ้นเพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปทุกวินาทีติดตามพวกเราได้ที่ UNHCR นะคะ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ